เดี๋ยววันนี้มาปอกมะพร้าวกันนะครับ อันนี้คือลูกที่ผมปอกแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นนะครับอันนี้ก็มีคนเขาแนะนำมาว่า ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาเรียกอะไรอะ เส้นตรงนี้ ไอ้นี่ช่วงที่มันใหญ่สุดใช่ไหมครับช่วงที่มันใหญ่สุดอันนี้มันจะเล็กสองอันเขาว่าตามันก็จะขึ้นมา ถ้าเราอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ใหญ่สุดนะครับอันนี้เล็กๆตามันเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับตามันจะอยู่ตรงระหว่างอันเล็กสองอันเนี่ยนะครับเพราะนั้นมะพร้าวบอนไซที่ดีก็คือเขาบอกว่า จริงๆแล้วถ้า อะไรอะต้นมันงอกมามันงอกมาทางเนี้ย ทางตาเนี่ยมันจะสวย ตาสองตาตรงนี้ไอ้นี่รูที่มันงอกถ้าต้นมันขึ้นมาทางเนี้ยมันจะสวยนะครับ ทีนี้ทำยังไงให้มันขึ้นมาทางนี้ ก็จริงๆก็คือตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะใหญ่ถูกไหมครับอันนี้น่าจะใหญ่อันนี้เล็กๆตามันก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปาด มันมันเป็นตั้งแต่ตอนที่เราปาดหัวตรงนี้นะครับมันเป็นตั้งแต่ตอนที่เราปาดหัวเนี่ยถ้าเราดู ดูร่องรอยตรงนี้ตรงนี้ใหญ่นะฮะตรงนี้เล็กๆถ้าเราปาดแบบนี้ เขาก็จะงอกออกมาทางนี้ นะครับปาดทางนี้นะครับถ้าเราปาดทั้งถ้าเราปาดทั้งหมดมันก็จะขึ้นออกมาตรงแต่ถ้าเราปาดเฉียงๆมันก็จะขึ้นมาทางนี้ก็เป็นการบังคับ นะครับในเมื่อต้นมันขึ้นมาทางนี้ตรงนี้รากมันน่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้แหละเพราะนั้นเวลาเราปอกเนี่ย เราก็ต้องระวังตรงบริเวณด้านล่างเดี๋ยวผมจะลองปอกดูนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลัง หัดหัดเล่นบอนไซอยู่นะครับ ตอนปอกก็ต้องค่อยๆปอกระวังนิดนึง ต้องดูด้วยว่าราก รากเขาโผล่มาทางไหนบ้างนะครับ ตอนเพาะลูก <coughs> นอกจากปาดตรงนี้แล้วนะครับถ้าเกิดเราสับ เฉาะตรงนี้นะครับให้มัน มันเป็นร่องแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยอุ้มน้ำไปด้วยแล้วก็ช่วยให้รากมันแทงออกมาง่าย แล้วเวลาเรามาปอกแบบนี้นะครับ ถ้าเราเฉาะไว้แล้วนะครับเวลาเรามาปอกแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องมาเฉาะเพิ่ม การที่มาเฉาะทีหลังเนี่ยก็เสี่ยงต่อการไปโดนรากเขาขาดด้วยเหมือนกัน ถ้าเสียงมันมีอะไรรบกวนอู้อี้ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี บ้านผมอยู่ใกล้ถนนเส้นทางหลักมีเสียงรถวิ่งอยู่ อ่าตรงนี้ ตอนนี้ก็เห็นรากฝอยแล้วรากฝอยก็อย่าเพิ่งไปเด็ดอย่าไปเอาเขาทิ้งนะครับปล่อยเขาไปก่อน บางคนก็เอาแค่นี้ไปปลูกนะครับ ถ้าจะขัดก็ขัดก่อนก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าจะขัดขัดเอาอันนี้ออกก่อนนะครับก็ขัดได้เลยเพราะว่ารากรากเขาอยู่ด้านล่างตรงนี้ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จมาเดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยงน้ำต่อนะครับก็คือ เอาไปแช่ไว้ในขวดน้ำนะครับ การแช่ไว้ในขวดน้ำทีนี้แช่ในขวดน้ำเนี่ย บางทีเราเราจุ่มไว้อย่างนี้ไอ้รากเนี้ยมันไม่ได้โดนน้ำนะครับผมก็จะเอาผ้าคลุมถ้าไม่เอาผ้าคลุมก็ต้องหาน้ำให้มันถึงอ่ะให้ตัวนี้ให้มันถึงน้ำนะครับ ดัดมากก็หักนะครับตอนนี้ตัวนี้รากมันยังเป็นสีขาวอยู่ยังไม่แข็ง เป็นสีน้ำตาล ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับ มือใหม่ที่กำลังหัดเล่นหรือหัดปลูกหัดเพาะบอนไซนะครับ ท่านที่ทำมาชำนาญแล้วนะครับก็ ก็จะไม่ค่อย มีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ จุดประสงค์ของผมก็คือผมต้องการจะเลี้ยงรากให้เขายาวนะครับแล้วผมจะยกลอยให้รากเขาลงมาแล้วก็เอาไปลงกระถาง นี่เจอรากแล้วนะครับเจอรากอันใหญ่แล้วต้องค่อยๆระวังหน่อย นี้ โอ้เจอสองอันเลยนี่อันนี้รากจะแทงออกมาแล้วนะครับ นี่วางไว้กับดินรากจะ ถูกเฉือนๆไปหน่อยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะข้างใต้เนี่ยเวลาเราสับนะครับเวลาเราสับ ตอนก่อนจะเพาะนะครับ สับ สับให้มันถี่ๆนิดนะครับเพราะเวลา เวลาดึงออกอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ดึงง่ายๆแล้วรากมันก็จะไม่ขาดอันนี้รากยาวรากแข็งแล้วนะครับ อ่า เนี่ยอันเนี้ยนะครับ วางไว้กับดินตัวนี้รากรากเน่าราก ไม่เชิงเน่านะครับ วางไว้รากมันจะปุดๆไปนิด อาจจะลากไปลากมาด้วย ก็คือถูไปถูมากับพื้นนะครับ รากเลยเป็นแบบนี้ ค่อยๆนะครับ ดูตรงฝั่งนี้บ้าง ระวังโคนหักด้วยนะครับ โคนหักนี่จบเลยนะครับ โอกาสตายจะสูงมากถ้าโคนข้างบนเนี่ยหัก รากหักยังไม่เท่าโคนหักนะครับ ถ้าคลิปที่ลงไปมีประโยชน์นะครับ รบกวนกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ราก รากแก้วนะ ไอ้โทษทีรากฝอย ไม่ใช่รากแก้วรากฝอย สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับ อ่าก็เป็นการ ปอกเปลือกมะพร้าวนะครับมะพร้าวที่เราเพาะไว้แล้วเนี่ยปอกเปลือกเพื่อจะเอาไปทำบอนไซมะพร้าว คำว่าบอนไซมะพร้าวก็คือมะพร้าว เตี้ยมะพร้าวเล็กนั่นเองนะครับ <coughs> อันนี้รากฝอยก็จะถูกออกมาด้วยนะครับ บางคนก็ไม่เอาออกหมดนะครับตรงนี้ บางคนก็เอาออกแค่หน่อยเดียวแล้วก็เอาไปบางคนถ้าลงดินก็ลงได้เลยจริงๆปอกหน่อยเดียวถ้าลงดินนะครับลงได้เลยแต่ตัวนี้ผมต้องการจะเอาไปเลี้ยงน้ำ เพื่อให้รากมันยาวขึ้น เนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ก็โอเคลากมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเลี้ยง เลี้ยงน้ำจุ่มน้ำแบบนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะดัดๆนิดนึงนะครับ ข้างบน ข้างบนตรงนี้รากถ้ามันไม่ถึงน้ำต้องใช้ผมจะใช้ผ้าคลุมไว้ นะครับ ผ้าชุบน้ำเรามาคลุมผ้ามันก็จะดูดน้ำขึ้นมาด้านบน อ่าต่อไปก็คือขัด ขัด ขัดขุยมันออกหน่อย นะครับ กะลาที่ถูกแกะ แกะเปลือกออกแล้วแบบนี้นะครับเราขัดเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไป ทิ้งไว้แห้งสักพักแล้วก็ทาแลกเกอร์เพื่อเพื่อกันกะลาแตกนะครับ ถ้าไม่ลงแลกเกอร์ เราก็จะต้องทำให้กะลามันชุ่มชื้นอยู่ตลอดไม่งั้นกะลาก็จะจะแตกแต่ถ้าเราลงดิน ฝังดินมิดนะครับก็ไม่ต้องลงแลกเกอร์ก็ได้ หรือใครจะลงแลกเกอร์ก่อนก็ได้นะครับ คือถ้ากะลาเนี่ยถ้ามันชุ่มชื้นอยู่ตลอดมันจะไม่แตกแต่ถ้ากะลาปล่อยไว้เฉยแห้งแตกนะครับ นี่ก็ลมลมพัดแรงดีนะครับ ขั้นตอนนี้ต้อง ต้องระวังนิดนะครับต้องค่อยๆใจเย็นๆ มีดถ้าคมมากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับคมมากในเฉือนนี่เฉือนลากเฉียวลากไปนี่ขาดเลยนะครับ กะลาเสร็จแล้วต้องทิ้งไว้ให้แห้งนะครับก่อนที่จะลงแลกเกอร์นะครับไม่งั้นมันจะเป็นฝ้า โต๊ะนี้ก็คือเป็นโต๊ะที่ ใช้นั่งเลี่ยมพระแล้วนะครับ นั่งเลี่ยมพระเลี่ยมพระด้วยพลาสติกนะครับ จะมีที่วางพอดีเลยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ อย่าลืมนะครับที่สำคัญคือระวังยอดหักนะครับ สองลูกนะครับที่ขัดมาแล้วนะครับ จริงๆตรงนี้ ตรงนี้จะเลี้ยงแบบนี้ก็ได้ให้รากมันมาคุมกะลาอย่างนี้ก็ได้เลี้ยงทรงตั้งอย่างนี้ก็ได้แต่จริงๆผมอยากได้ทรงนี้ ผมจะลองทรงนอนก่อนเลี้ยงรากให้มันยาว นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำนะครับเอาไปแช่น้ำก่อนอื่นก็คือต้องเอาไปขัดก่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แห้งผึ่งลมไว้สักพักทิ้งไว้แห้ง แล้วก็ลงแลกเกอร์แล้วก็เอาไปลงจุ่มน้ำเพื่อเลี้ยงให้รากมันยาว พอรากมันยาวได้ที่ ก็เอาไปลงดิน นะครับ แล้วก็ดูด้วยแต่งแต่งตัวนี้ไปด้วยเนี่ยนะครับตัวนี้มีเยื่อเยื่ออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะกรีด กรีดเยื่อฝอยๆตรงนี้ออก เพื่อไม่ให้ใบมันเพื่อไม่ให้ก้านมันสูง นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คืบหน้ายังไงก็ลงเรื่อยๆนะครับ